บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขามีการประกาศผลการอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
ครับ ที่เพิ่งอุทธรณ์ไปใช่ไหมแล้วก็เพิ่งประกาศออกมา
ใช่ครับ ครับก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยมีคนไปลงทะเบียนประมาณ
อือฮึ
20 ล้านคน
ครับ
โดยประมาณนะครับ คนผ่านเกณฑ์เนี่ยประมาณ 14 ล้านกว่าคน
อืม
และคนไม่ผ่านเนี่ยประมาณ 5 ล้านกว่าคน
อืม
5 ล้านกว่าคนเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ไปยื่นอุทธรณ์ได้ ให้ตรวจสอบใหม่ ซึ่งในจำนวน 5 ล้านกว่าคนเนี่ยก็มีคนไปยื่นอุทธรณ์เนี่ยประมาณ1ล้าน2แสนคน
อืม
และในจำนวน1ล้าน2แสนคนนี่แหละก็มีการประกาศผลการอุทธรณ์
ครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่ามีคนผ่านประมาณ 26,000 คน
โอ้โหไม่ถึงครึ่งนะ
ไม่ถึงครึ่งคือหายไปเยอะ ก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ชัดเจนแล้วนะครับ
อืม เงื่อนไข อืม อืม
ซึ่งกระทรวงการคลังก็มีการประกาศผลการอุทธรณ์แล้วนะครับ ท่านสามารถไปตรวจสอบผลได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare.mof.go.th หรือว่าจะไปติดตามผลที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ก็ได้
แล้วบัตรที่เขาใช้กันไปแล้วเนี่ยคุณต้น
ครับ
แล้วคนที่เพิ่งได้นี่ยังไง
คือถ้าเกิด สมมุติคุณออฟเนี่ยเพิ่งประกาศผลอุทธรณ์แล้วปรากฏว่าผ่าน
อ่า ครับ
สมมุติผ่านปั๊บคุณออฟก็ต้องไปยืนยันตัวตนเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกส.
อืม ฮะ
ถ้าหากคุณออฟยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มิถุนายนนี้
อืม
คุณออฟก็จะได้เริ่มใช้สิทธิ์บัตรใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม และคุณออฟก็จะได้วงเงินย้อนหลัง
อ๋อ
สำหรับวงเงินซื้อของ
อ่า
ย้อนหลัง ได้ย้อนหลัง 3 เดือน
ก็คือตั้งแต่ที่เขาเริ่มใช้กันมาเราก็ได้ย้อนหลังไปเลยเออ
ครับ ใช่เฉพาะวงเงินซื้อของนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือวงเงินซื้อของเนี่ยได้เดือนละ
ครับ
300ได้ย้อนหลัง 3 เดือนก็คือได้ 900 900แล้วบวกกับเงินซื้อของเดือนกรกฎาคมอีก
โอ้ก็ซื้อได้เยอะนะ ของใหม่อีก
ก็เป็น
อืม
1,200 บาท
โอ้โห
สำหรับวงเงินซื้อของ
ข้าวสารเป็น10 โลเลยนะ
โอ้ใช้ได้เยอะเลย แต่ก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆนะครับก็คือภายในเดือนกรกฎาคมนี้
อืม ครับคือสะสมไม่ได้
สำหรับ สะสมไม่ได้
อืม
สำหรับวงเงินซื้อของนะครับ
ครับ
อันนี้สำหรับผู้ที่อุทธรณ์ผ่าน แล้วก็ไปยืนยันตัวตนสำเร็จภายใน
อืม
26 มิถุนายนนี้แต่ถ้าเกิดภายใน
ครับ
26 มิถุนายนยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ
ครับ
ก็ยังมีเวลาไปยืนยันตัวตนหลังจากนั้นได้ แต่ก็จะได้เริ่มใช้บัตรใหม่ก็อาจจะเป็นขยับเป็นเดือนสิงหาหรือว่ากันยาตามรอบๆไป
อืม อ๋อ อืม
ประมาณนี้ก็ฝากกันไว้
แล้วแล้ว แล้วจะอุทธรณ์ได้อีกไหมหรือว่าจบละไม่มีละ
ตอนนี้ไม่มีข่าวเงียบ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะมีรอบพิเศษอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ณตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
นะครับตอนนี้ก็รออย่างเดียว
ครับ
นะคือถ้าไม่ผ่านตอนนี้ก็ต้องรออย่างเดียว
ฉะนั้น
ว่าเขาจะมีอะไร นอกเหนือจากนี้หรือไม่อย่างไร
ฉะนั้นถ้าผ่านนะ20,000กว่าคนนี่ต้องรีบไปยืนยันตัวตน
ใช่
อืม
คือไปยืนยันตัวตนเร็วก็ได้ใช้สิทธิ์เร็ว
ครับ
ถ้าไปช้าก็ได้ใช้สิทธิ์ช้า
อืม
ก็ฝากแจ้งกันไว้
ครับผม
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็ ไปยืนยันตัวตนได้แล้วนะครับ คือบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะว่าตกลงยังไงการอุทธรณ์การยืนยันตัวตน
อืม ใช่ใช่
ผมแนะนำนะ ท่านไปที่หน่วยลงทะเบียนเลย ไปถามเจ้าที่เขา
อืม
กรุงไทย ออมสินธกส.ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพ
อือฮึ
สำนักงานคลังจังหวัด หรือว่าที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา
ครับ
สะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ไปที่นั่น
เอาบัตรประชาชนไปเลย
ใบเดียว
ไปเล่าให้เขาฟังเลยบอกผมอย่างนี้ช่วยตรวจสอบให้หน่อย
อืม
ว่าณตอนนี้อะไรยังไง อันเนี้ยเจ้าที่เขาจะให้ข้อมูลแก่ท่านได้
อืม ครับ
เพราะบางคนมันเป็นข้อมูลเงื่อนไขเป็นกรณีบุคคล
อืมอืมอืม
บางทีภาพรวมบางทีมาอธิบายอาจจะเข้าใจลำบาก
ครับ
ไปสอบถามเจ้าที่เขาชัวร์ที่สุด
นะถือบัตรประชาชนเดินตรงไปเลยนะ <chuckles> ครับผม
แน่นอนอันนี้ชัวร์ที่สุดนะครับ